78
378งวดก่อนนั่นโอ้378เลย
เออ
วัดก้อนไปครับไป508
สุดวันที่6วันที่16ก็ดิ
อ่า
วันที่16อ่ะ
วันที่อะไรครับ508ที่บอก05
อันงวดวันที่16มีนาอันบ่
เออวันที่16เมษายนนะ
โอ้อัน16เมษา16เมษาอันเพิ่นให้378
378เออ
บาดนี้งวดอันงวดก่อนไปอีกเพิ่นก็ให้อัน50บ่อันพ่อลุง
508
ให้508
ก็เสียมันจะอะไรเขาบอก
โอ้
เขาออก05
โอ้ครับครับเออมันออกศูนย์เออมันออก05ออกมันออก05แล้วก็มาออกอัน787
เออ
โอ้แสดงว่าเพิ่นให้มาสองงวดแล้วตัวนี้
เออเพิ่นให้
โอ้ยว่าจะสองคน39
โอ้39โอ้เพิ่นให้มาหลายงวดแล้วติ
เออยัง
นี่เนาะครับท่านผู้ชม
ยังสิว่า
ปูเพิ่นให้มาหลายงวดเนาะครับเนาะอยู่ดอนปูตาอยู่บงเหนือเนาะครับท่านผู้ชมเพิ่นให้มาหลายงวดแล้วมื้อนี้วันพุธเนาะครับเนาะนี่แหละครับ ดอนปูตาอยู่บงเหนือ
ชื่อว่าได้
ลุงบุญเพิ่นเป็นจำอยู่ตำบลนี้เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเลขคำนวณเพิ่นก็เฮ็ดเลขอยู่อันดอนตะปูเพิ่นก็มาเอาเนาะครับท่านผู้ชมเขามาหลายงวดแล้ว ที่แน่ๆเนี่ยคือ50กับเขาเนาะครับ05กับเขาว่ามันนึงเพิ่นก็ให้อัน378เนาะครับท่านผู้ชมนี่อยู่ดอนตะปูเนาะครับเนาะเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพชรพารวยนะครับเด้อให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับท่านผู้ชม เดี๋ยว ปูเพิ่นแล้วเดี๋ยวลุงบุญเพิ่นเป็นจำเนาะครับเพิ่นสิบอกเพิ่นสิขอเพิ่นสิเอาอยู่นี่เนาะครับเนาะเขามาหลายงวดเนาะครับท่านผู้ชมศาลเจ้าปู่ตาเดี๋ยวไปถามผู้ลุงเพิ่นเนาะลุงบุญเนาะครับเนาะว่าเพิ่นได้ตัวใดยังทำพิธีแล้วเนาะครับท่านผู้ชม นี่ไปถามจำน้ำกันเนาะครับท่านผู้ชม พ่อลุงได้ตัวใดพ่อลุง พ่อลุงได้ตัวใด
ได้02
ได้02ได้20 02ตัวเดียวนี่บ่
ตัวเดียว
ตัวเดียว
ตัวเดียวทน
เอออันนี้คนก็ได้สามตัว
เอาอยู่หันได้เท่าไหร่
ได้สองตัวมัน
743คน734
743ติ
734ญี่ปุ่น
เดี๋ยวเวลาไปชมกันครับท่านผู้ชมอยู่อัน YouTube เชียงไทยบ่เฮ้ยอยู่ไส
อยู่ดอนอันซอย ศาลปู่ย่า
โอ้อยู่ศาลปู่ย่าติ ก็อันเพิ่นเห็นอยู่ไส
เด้จุดนั่นนี่นั่นเด้ หวน
โอ้ถูกเชียงไทยนี่บ่
เออนั่นล่ะ
โอ้
คือหยังนี่เด้อ
โอ้เลขบนเป็น7บ่
เลขบนเป็น7
734โอ้734เนาะครับท่านผู้ชม
งามคือหยังนี่
โอ้เพิ่นว่างาม งามครับ
คือหยังนี่บอกโอ้
โอ้งาม734เนาะครับเนาะ
เรียงลงไปแต่ละตอนนะ
อยู่ถูกเชียงไทย734เนาะครับเนาะ เลขกันอยู่เทิงเงินปูนี่มัน0220
จานดอกไม้จานนี้
จานดอกไม้มีไหมพ่อ
บ้านไก่บ้านไก่เขาเจ้าก็มา
มีเอาลงมารอดจานยังก็
ขอโศกขอลาภอยู่เนาะครับท่านผู้ชม
นี่กำลังเอาไป
ก็เข้ามาสองงวดแล้ว05ครับ3งวดที่แล้วมันก็ให้378เนาะครับท่านผู้ชม
เอาลงมารอดจาน
ลูกหลานที่ไปทำงานไกลๆเขาเจ้าก็มา
เอาเพิ่นเรียกเอาจานเพิ่น เรียกเอาดอก
เอามาเป็นถ้วยสามอัน
เออให้ลูกหลานกินน้ำแดงกันเด้อ
นั่นละน้ำแดงอะไร เบิดแล้ว ว่าน
ใช่แล้ว
นี่
โอ้เห็น
นั่นดิเอาใกล้ๆ
เตี้ยสุกมันก็มาแน่
นับไปก็นั่นมันยังเห็นครับ
เพราะอันนั้น
เนาะ
อาจจะว่า
แน่แน่
อีหยัง
เบิ่งดูตัวหยัง
เห็นบ่เนี่ย 20 บ่
คิดว่า
02บ่
เอามีสองตัวนี่
เออมีสองตัวนี่
นี่สองตัว
02อันมันนั่นเป็นเก้าก็ได้ต้น
เอาแต่ที่คิด
แม่นบ่พอ
เอาก็จะแล้วแต่ที่นั้น
ไป
เก้าก็ได้ ศูนย์ก็ได้
เอาแต่ที่คิดไปเนาะ
โอ้มีลูกมีสองตัว
มีสองตัวนั่นนะ
เอามันมาอย่างนี้
9202
02นั่นน่ะ
โอ้เห็นตัวใดแคปหน้าจอว่าคอมเมนต์มาได้เนาะครับเนาะ
แต่ว่าอยู่ในหน้าจอเฮานี่เห็นชัดก็
โอ้
น้องมัน
ฮะ
อยู่ในหน้าจอเฮาเห็นชัดก็
เออข้างในกล่องเห็นชัดอยู่
ในกล่องเฮา
พอเห็น20ตัวเดียวสิ
02ตัวใต้เป็น2นี่
อืม
02
เป็นสองอยู่
เบิ่งคักๆด้วย
ตัวใต้เป็นสองอยู่
อืม ตัวเรื่องเป็นศูนย์นะ
ตัวเทิงนี่เป็น 0 บ่
ข้อว่าเป็นศูนย์บ่
มัน ยังเป็น นั่นอยู่เป็นบังอยู่
อืม ผมนึกว่าเป็นมันคล้ายๆเก่า
บ่
บ่แม่นบ่
ไม่โต
มันอย่างหนึ่งคือยังเก่าคือยัง
เลขศูนย์เนี่ยนะ
เลขศูนย์ติ
เบิ่งคักๆขยายเบิ่งคักๆ
ย้ายมันสอง
เออซุ่มแล้วนี่แหมซุ่มแล้วเป็นศูนย์ติ
เออ
เอาแต่เจ้าไปคิดเอา
โอ้ครับ พระเจ้าพิจารณาเนาะครับเนาะโอ้
เออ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 
ไปเป็นแนวทาง
เออ
เป็นแนวทางเชียงโศก
อืม นั่นแหละเป็น02 20 นั่นแหละ
มัน มาดังตัวใดบ่เลข
บ่
บ่นี่ดิ
บ่อันนี้ว่าแม่นครับ
โอ้
อันนี้เลขทูปข้างล่าง
เออ
อ๋ออันนี้ข้างบน
บ่มันดังตัวใดพากันเอามาเนี่ยแต่ไสเนี่ยมันดัง
ลายอยู่ครับ
หามาเรื่อยๆ
โอ้
โอเคไปเรื่อยบ่
โอ้ ข้างบนนี่คือ2002นะครับ
อืม
อันนี้เลขทูปข้างอันนี้เลขทูปเสียงท้ายข้างล่างนี่มันเป็น743
อืม
ขั้นตัดออกมาก็43 74 73เนาะครับท่านผู้ชมไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
อืม
อันนี้เลขอยู่ดอนปูตาอยู่อหยังก็
ปูสิงห์ทองปูสิงห์ทอง
ศาล ฮะ
ปูสิงห์ทอง
นี่มันเนี่ยซื้อเพิ่น
โอ้ปูสิงห์ทองเนาะครับท่านผู้ชม
เออ ผู้สิงนี่
ปูสิงห์ทอง
ปู่สิงห์ทอง
โอ้
ยังก็ เกียงต่อเพิ่นดอกหลวงปู่
ศาลปู่เจ้า
โอ้
นี่ครับ
สิงห์ทอง
ครับโอ้ปู
ถึงมานี่ตัวนี้ในงวดที่สี่เลยนี่
อันนี้งวดที่สี่บ่ครับ
เออ เอามานี่ถึงมาแล้วสามงวดแล้ว
อืมสามงวดแล้วงวดนี้งวดที่สี่เนาะ
เอองวดนี้นะงวด
โอ้
เบิ่งแล้วเพิ่นว่าบ่แม่นของเพิ่น
จับ นั่นเลย
ครับครับ
เพิ่นว่าของใหญ่กว่านี้มันก็บ่มีแล้วมันก็มีเท่านั้นแหละ
ที่ไม่ได้ซื้อหลายตัวซื้อสองตัวนี่
โอ้ซื้อสองตัวนี้
อืม
โอ้พอสิเอาแต่สองตัวนี้เห็นบ่
เออ
สิบ่เอาตัวอื่นมาใส่เอาแต่2002เนาะครับเนาะ
บ่ เออซื้อนั่นแหละ
อืมครับ
ออกก็ออกพาดเลย
ครับ
ซื้อสามเออ93นั่น39นั่น ก็มีสองตัวคือกัน
โอ้
ออกเลย
โอ้9339ติครับ
เออ
เอาเนี่ยนะเอา
อันนี้
เอาน้ำไปบนดอกไม้ได้นี่ได้ละบ่มีบ่ตรวจที่
โอ้นี่เนาะครับ
นี่เด้ลงหน่อยก็ได้
มันเอาไว้ใส่
มันสิเอาคือเก่าหั่นล่ะ
หมดดอกไม้
มันบ่มีน้ำเอามานำอยู่บ่ ก็เอามาบ่เปียงนี่เดี๋ยวเอา
บ่
เออ
ไม่เลี้ยวไว้หรอกแต่มึง
เรียกไว้ขึ้นมาใหม่เด้อ เดี๋ยว คือมันน้ำเครื่องไปหมดเลยน้ำเครื่อง
นะ
น้ำมันคือเครื่องเอาไป สามขวดสี่ขวดพอ
ไป
นี่เนาะครับท่านผู้ชม
ไปหดต้องไปหดตัว
ทบทวนเกียงเนาะครับเนาะ
เออ
0220
นะนี่ตั้งอยู่นะ
ครับ 743กับ43 74 73นะครับท่านผู้ชมเอาพิจารณา
แต่
เสียงโชคนะครับหน่อยท่านผู้ชมเรื่อยๆแห้งๆนะครับเด้องวดวันที่2 พฤษภาคมนะครับเนาะ โอ้เพิ่นให้มาอันนั้นเนาะพอเนาะ
อ่า
เพิ่นให้มาอันสามงวดเนาะ
นี่แหละงวดที่สี่
โอ้งวดที่สี่
งวดนี้เจออีกงวดนี้ก็งวดที่สี่เลยล่ะ
อืม
เจ้าตู้เดียวกับป้าตัวนี้ล่ะ
งวดอันงวดหาอันอิหยังก็อัน05กับเขา
ตัวหาเออตัวหากันคือ
05มาแล้วก็มาต่ออิหยังก็อัน
แล้วไป
378บ่
เออ
เออก็ได้378กับเขา
378ออกเต็มๆเลย
โอ้ครับ อืมครับเนาะครับเนาะ
แล้ววันนี้มันให้สองตัววัน
ตอนเนาะตอนวันนี้ให้สองก็ซื้อสองเนาะ
ซื้อออกมาแล้วซื้อเก้าเนี่ย
เออ ครับอ๋อครับ
เก้ากลับเนี่ย
อืมกลับแน่เนาะครับเนาะ
เออ
อืม
กลุ่มไหนมันกันหาเอาตัวกลับห้องกันดิอ้าปากซีวีซีน
ครับ
เรียกตัวเดียวนั้นคู่เดียวนั้นก็กลับหนาคู่นั้นก็รายการเนาะ
ครับ
คู่เดียวเป็นหกประตูเลย
โอ้แม่นอยู่ครับกูเที่ยวหกประตูอันนี้นี่
ประตูเดียวนี่
ครับ
เนี่ยทั้งสองประตูนะนี่ก็ได้วะ
ครับ ท่านผู้ชมเรื่อยๆแห้งๆนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเนาะ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะครับท่านผู้ชม คลิปนี้สวัสดีครับ